มุมนี้ก็ได้เอามุมนี้แบบน่ากลัวเข้าไปอีก หอบป่ะ อะไรดี เบื้องหน้าและเบื้องหลังดีไปหมด วันนี้เดินทางด้วยรถไฟฟ้านะครับ ก็จะช้าหน่อย <laughs> ไปเรื่อยๆ นัดพี่ไก่ไว้หกโมง แต่ว่าตอนนี้ก็ จะหกโมงแล้ว ฟังนึกเก็บขึ้นไหวไหม ขึ้นไหวไหม <laughs> ไหวไหม ไหวไหมอึ๊บอึ๊บ รอดไหม รอดไหม พี่ไก่พกอะไรมาบ้างวันนี้
วันนี้พี่พกอะไรมาบ้างเหรอ
อะไร
อะไร คาโค่
อะไรพาวโค
แอมโม
แอมโมด้วย
ฟุตบอลด้วย
ที่ นี่ พาวโคเจ็ดสิบแคลหนึ่งซอง สามสิบแคล แล้วก็ นี่อยู่ตรงไหน
มาตั้งแต่ที่หลดนะ เพราะว่า เชิญพันนี่เพื่อนชวนไปกินในนี่ล่ะ เหลือ
ก็เลยว่าคอยวันล่างดีว่า
เหลือ โอ้ย ไม่ได้กินเลย
หนึ่งกิโลครับ หยุดหอบ
มาหลูของทรายนั่นตุ้งข้าวตุ้งไฟโหลดเนาะ
ถ่ายรูปให้ แข็งแรง เดินครับ วิ่งไม่ไหว ไปก่อนเลย ไปเลยไปเลย ตอนนี้หนึ่งจุดห้ากม อันนี้ที่พักรอ
หอบค่ะ
หลังจากหยุดซ้อมมัน
หอบค่ะไม่ได้ซ้อมมานาน
หัวใจไปเท่าไหร่แล้วครับ
ร้อยห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง
ยืนยืนเลยอ่ะ เดี๋ยวให้มันดาวหน่อย เฮ้อ
หยุดซ้อมนานก็จะเป็นอย่างนี้ เหนื่อยกว่าเดิม
เหนื่อยหอบ เหนื่อยหอบค่ะ หอบค่ะ
หัวใจตีเหมือนตีกลองเลย ยิงรัวค่ะ หัวใจยิงรัว จุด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  ไปแล้วคนนู้น อันนี้ก็จะเหี่ยวๆแห้งๆหน่อย แล้วก็ยังสวยอยู่ดี พระอาทิตย์ ขึ้นแล้ว มีห้องฝึกอยู่ โอ้ ลมเย็นสบาย เย็นสบาย พามาดูวิว ดูก่อน โอ้ ป้าต้องถ่ายรูปไหมตรงนี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแจ้งไหมอ่ะ
ย้อนเอาแต่เงา
อะไรกันเลย
อืม นั่น
นี่
ป้าระวังนะ ร่วงไปข้างหลัง รถ สวัสดีค่ะ ถึงแล้วจุดชมวิวเขาหงอนนาค ขึ้นไปดูข้างบนกัน ว้า
อ่าย้อนแสงแต่ละเว้ย
ย้อนแจ้งยังไงก็ย้อน
เอายื่นยื่นยื่น
เอามุมแบบว่าเป็น
โดนแล้วเลย เดี๋ยวดีๆเด้อ
มุมนี้ก็ได้เอามุมนี้แบบน่ากลัวเข้าไปอีก โอ้ป้า อะไรดี เบื้องหน้าและเบื้องหลังดีไปหมด
เต้นเหรอวะ
เสร็จรอบแรก เสร็จรอบแรก เดี๋ยวต้องรอพักนิดนึงกินข้าว แล้วจะขึ้นไปอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวเจอกันรอบสอง ช่วงพักครับ